สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านอยู่กับผมนะครับอาฮายสายฮาแต่ไม่ฮาเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับก็ อยู่ที่ ตลาดอัศวินนะครับสายสี่ ก็มี เรื่องนะครับจะ จะแจ้ง เอฟ ซี ให้ทราบนะครับผม ก็คือวันนี้นะครับ เราจะ ย้ายร้านนะครับผม เนื่องจาก เราจะไปขายที่ใหม่นะครับเพราะว่าที่ใหม่มัน มันจำเป็นต้องโยกย้ายนะครับผม ก็เราขายตรงนี้มาตั้งแต่มกรานะครับจนตอนนี้เข้าเดือนเดือนแปดนะเป็นเวลาแปดเดือนนะครับผม ก็ ยอดขายก็ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผม ก็เราก็จำเป็นต้อง ต้องโยกย้ายนะครับผมเพื่อหาทำเลใหม่ๆครับผม ก็วันนี้ก็ มาแจ้งให้ เอฟ ซี ได้ทราบครับผม ก็เบื้องต้นสินค้าเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็น กิจการของ ผมเองนะครับที่ ทำ ค้าขายเกี่ยวกับรองเท้ามือสองนะครับ ซึ่งก็ มีขายอยู่เสาร์อาทิตย์ก็ขายอยู่ที่สนามหลวงสองนะครับแล้วก็วันธรรมดาก็ จันทร์ถึงศุกร์ก็มาอยู่ที่ตลาดอัศวินสายสี่นะครับแต่วันนี้ก็จำเป็นที่จะต้อง โยกย้ายนะครับผม อาจจะโยกย้ายไปรวมอยู่ที่สนามหลวงสองที่เดียวนะครับผม ก็วันนี้ก็ เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับผม ก็อย่างที่ทุกคนรู้ทุกคนเข้าใจนะครับว่า ปัจจุบัน เศรษฐกิจการบ้านการเมืองแล้วก็ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ พ่อค้าแม่ค้าการค้าการขายทุกวันนี้ก็ โดยเฉพาะพ่อค้าตลาดนัดอย่างผมเนี่ยครับที่ ขายของหาเช้ากินค่ำก็ได้รับผลกระทบนะครับ เนื่องจากการค้าการขายก็ไม่คึกคักไม่ดีเหมือนสมัยก่อนนะครับผม ก็เป็นไปตามกระแสเศรษฐกิจครับผม ก็ต้องทนแล้วก็รับมือกันต่อไปครับ ทุกคนต้องปรับตัวครับผม ก็ลูกค้านะครับที่เคยมา อุดหนุนที่เคยมาเป็นลูกค้าประจำกันนะครับก็ ยังสามารถติดตาม ไปซื้อได้นะครับที่ตลาด ตลาดธนบุรีหรือตลาดสนามหลวงสองนะครับ ก็ ที่ติดต่อก็ยังยังเพจ Facebook YouTube นะครับก็ยัง ติดต่อได้เหมือนเดิมครับผม ติดต่อสอบถามถามไถ่กันได้ครับผม ตอนนี้เราก็ ร้านเราก็อยู่ตรงนี้นะครับตรงซุ้มประตูร้อยปีครับฝั่งโน้น นะครับ ตรงซุ้มประตูร้อยปี ตรงถนนเพชรเกษมขาเข้านะครับ เลยแยกสายสี่มานิดนึงนะครับผม ก็ตอนนี้ก็จะได้โยกย้ายครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่าน นะครับที่ แวะเวียน มาอุดหนุน นะครับตอนนี้ก็จำเป็นต้องโยกย้ายนะครับ ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันครับเพราะว่า เราก็ ทุ่มเทกับร้านนี้มากพอสมควรนะครับ การจัดร้านทำชั้นทำอะไรเราก็ลงทุนไปมากนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ การเริ่มต้นใหม่ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างครับย่อมมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม เราต้องสู้กันต่อไปครับผม ก็วันนี้ก็จะเริ่มเก็บของนะครับอีกวันสองวันนี้ก็น่าจะต้อง ขนย้ายชั้น อันนี้ไปสนามหลวงสองนะครับผม ก็ ฝากนะครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม พื้นที่บริเวณนี้นะครับก็ยังมีสินค้าเสื้อผ้ามือสองนะครับ ก็ยังขายอยู่นะครับแล้วก็มีร้านรองเท้ามือสองตรงนี้ ตรงโน้นก็มีร้านรับตัดแก้ทรงเปลี่ยนซิปตัดเย็บเสื้อผ้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม รู้สึกใจหายครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ